ทุกอย่างเริ่มขึ้นนะคะ เมื่อบอยทำว่าวติดบนต้นไม้ เขาพยายามดึงกระตุกแต่มันก็ไม่หลุดค่ะ บอยก็เลยปารองเท้าคู่โปรดขึ้นไปนะคะ หวังว่าจะ
Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย ติดแหง็กเรื่องราวของเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ที่เขาทำว่าวขึ้นไปติดบนต้นไม้ และพยายามหาวิธีเอาว่าวลงมาให้ได้ หนังสือเล่มนี้นะคะ เขียนคำนิยมโดยคุณหมอประเสริฐค่ะ สอน EF ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ถ้าเราเกิดปัญหาขึ้นมานะคะ เราจะใช้วิธีการเดิมๆ หรือว่าวิธีการใหม่ๆ ในการแก้ปัญหา เราไปดูรีวิวกันเลยค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เล่มนี้ส่งเสริม EF การคิดแบบยืดหยุ่นได้ดีทีเดียวค่ะ ทุกอย่างเริ่มขึ้นนะคะ เมื่อบอยทำว่าวติดบนต้นไม้ เขาพยายามดึงกระตุกแต่มันก็ไม่หลุดค่ะ บอยก็เลยปารองเท้าคู่โปรดขึ้นไปนะคะ หวังว่าจะไปโดนว่าวตกลงมา แต่มันก็ไม่ใช่ค่ะ บอยก็เลยปารองเท้าไปอีกคู่นึง เห็นแมวใช่ไหมคะ ก็ไปเอาเจ้าเหมียวมาค่ะ ปาแมวขึ้นไป แมวก็ติดอยู่บนนั้น คราวนี้นะคะ บอยก็ไปเอาบันไดมาค่ะ แล้วก็ปาบันไดขึ้นไป ก็ติดอยู่อย่างนั้นเลยค่ะ เขาปาถังสีนะคะ ปาหลายอย่างมาก เป็ดเก้าอี้ จักรยาน อ่างล้างจาน ปาประตูหน้าบ้านนะคะ ขึ้นไปบนต้นไม้ค่ะ ปาไปเรื่อยๆเลย ปาเรือขนาดใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็มาดูกันนะคะว่า ว่าวมันจะตกลงมาหรือเปล่า ปาบ้านตรงข้ามใส่รถบรรทุก10ล้อให้ตกลงมาด้วย ใหญ่ที่สุดก็คือปลาปลาวาฬเลย คราวนี้ทุกอย่างก็ติดแหง็กอยู่บนต้นไม้ค่ะ รถดับเพลิงผ่านมานะคะ รถดับเพลิงก็ถูกโยนขึ้นไป พนักงานดับเพลิงก็ถูกโยนขึ้นไปอีกค่ะ แล้วเขาก็ติดอยู่บนนั้นนะคะ คราวนี้บอยก็นึกอะไรออก บอยไปหาเลื่อยมาเลยค่ะ เขาพยายามเลื่อยต้นไม้นะคะ แล้วก็ขว้างเลื่อยขึ้นไปบนต้นไม้ และ ว่าวก็ตกลงมาแล้ว บอยก็ดีใจที่ได้ว่าวคืนมา ลืมทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เล่นว่าวสนุกทั้งวัน แล้วก็หลับไปด้วยความเหนื่อยล้าค่ะ ก็ลองคิดลองชวนเด็กๆคุยนะคะ เล่มนี้พาเด็กๆไปรู้จักสิ่งของหลายอย่างขนาดเล็กไปหาใหญ่ค่ะ แล้วก็วิธีการแก้ปัญหาของบอยเด็กๆคิดว่าอย่างไรนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ